เอาเมียสั่งห้ามท้อเดี๋ยวไม่พอแดก <laughs> ช่างบี้ทำงานผ่าเที่ยงเลย เดี๋ยวจะไปเอาเหล็กอีกเหล็กตัวนี้หมด อันนี้ทรง เอ นะ อยู่ปทุมหรือเปล่า ครอบบอลสั่งเป็นครอบบอลแบบนี้นะ เจาะรูยึดน็อต แบบนี้นะ มีแกนไปให้แบบนี้ เจาะรูไปให้เรียบร้อยไว้สำหรับยึดน็อตกับหัวบอลแบบนี้นะ เอ่อใช้ลาก เอ่อลากรถเสียได้โดยไม่ต้องจับพวงมาลัยรถคันหลังนะ อันนี้ใช้สำหรับหัวบอลที่เป็นชั้นเดียวที่เป็นตุ่มเดียวนะ ได้เลยรถเก๋งหรือรถปิกอัพ รถอะไรก็ได้หมดที่มีหัวบอลอยู่แล้วนะ สั่งเราได้เป็นแบบนี้ เอาห้ามท้อเดี๋ยวไม่พอแดก <laughs> ดูตัวนี้นะรีโวตัวต่ำลูกค้าจะเอาไปลากเครื่องสูบน้ำแล้วก็สาลี่เอ่อบ้านนอกคอกนาเราเนาะเราก็อยู่บ้านนอกเหมือนกันแหละ อันเนี้ยคอเชื่อมติดไปเลยนะ ดูนะ ลูกค้าเราเราไม่เข้าใจว่าเขาทำไมถึงสั่งแบบนี้ ราคาต่างกันห้าร้อยบาท <laughs> แบบถอดหัวได้นะ ต่างกันห้าร้อยบาท ลูกค้าบอกเอาอย่างนี้ช่างบี้มัดจำมาห้าร้อยนัดเข้ามาติดตั้งวันเสาร์นะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นแบบนี้นะ จะมีน็อตยึดด้านล่าง เอาให้ดูตัวนี้รีโวเหมือนกันเนี่ย แต่เป็นรถตอนเดียว รถตอนเดียวเป็นแบบนี้ขาเป็นแบบนี้ เราบอกเลยราคาห้าพันห้าเดี๋ยวเราแถมสเก็นไปให้เลยนะ แถมสเก็นไปให้เลย แล้วก็ปลั๊กไฟเหมือนเดิม ตัวเมียเหมือนเดิม ด้านล่างอ่ะมันใส่น็อตไม่ได้ เพราะว่าคานตัวนี้มันบังรูอยู่ เราก็เลยทำเป็นสองตัวไปให้ลูกค้านะ ไปยึดให้แน่นขันให้แน่นก็ ขันให้แน่นก็อยู่นะ เราบอกเลยเพราะว่าน็อตเนี่ยมันไม่มีรูสไลด์ มันเป๊ะเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เราบอกเลยว่าท่านไปใส่เนี่ยเรารับประกันสินค้าเลยนะ ถ้ามันไม่ตรงรูหรือรูไม่ตรงนะ เรายินดีรับคืน เรากล้าพูดเลยนะ แต่เราไม่คืนเงินนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะทำตัวใหม่ไปให้ เอ้าเป็นแบบนี้ เอ่อรีโวตัวต่ำตอนเดียวนะ ซ่อนอยู่ใต้ใต้ใต้สเกิร์ตของกระบะนะโผล่มาแค่นี้ใต้ทะเบียนรถ อันเนี้ยจะโผล่มา เอ่อใต้กันชนเดิมของรถ ตัวเนี้ยเป็นตัวต่ำพอติดแบบนี้ก็จะต่ำไปอีก เอ่อลูกค้าบอกไม่เป็นไร เพราะว่าเป็นสาลี่บ้านนอกเอ่อมีแค่เพลาเดียวหน้าทิ่มหรือตูดกระดกอะไรก็ได้ ลากได้ แล้วก็เป็นเครื่องสูบน้ำนะ อ้าวนำเสนอเป็นแบบนี้แล้วก็เมื่อเช้านี้ มีลูกค้าทาง TikTok โทรเข้ามา เอ่อคุยกันเรียบร้อยพอจะโอนเงินโทรมาหาช่างบี้ บอกว่าผมเจอใน TikTok เพราะว่าผมไม่เห็นอะไรเลย เจอใน TikTok ก็เลยโทรมา อยากได้ยินเสียงว่าใช่ตัวจริงช่างบี้ไหม <laughs> เราก็หัวเราะกากเลย บอกโอเคครับ ใช่แล้ว เดี๋ยวผมโอนให้เลย ไม่ไม่พอห้านาทีโอนมาแล้วเรียบร้อยสามพันห้านะ เป็นทรง A แบบนี้ เป็นแบบนี้นะ ของเราเป็นแบบนี้ เป็นทรง A เอ่อลูกหมาก เป็นลูกหมากรูใหญ่นะ เป็นลูกหมากเอาไม่มีของให้ดูเลยของหมดเกลี้ยงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ายไปเอาเหล็กไปรับเหล็กมาทำให้ แล้วก็จะจัดส่งพรุ่งนี้ น่าจะจัดส่งพรุ่งนี้ทั้งหมดนะสามตัวเนี่ย เออ มาหน้าร้านตัวหนึ่ง แล้วก็นัดมาอีกคันหนึ่ง L สองร้อยหน้าร้านนะเดี๋ยวดูกัน เอาเท่านี้ก่อนครับ